สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราพบกับ พลอยใสคิดทีวี ซึ่งพลอยใสคิดเฉยๆก็ได้ซึ่งวันนี้ เจอกันอีกแล้ว อะไรเอ่ย ที่อยู่ บนหัวของเราและ เป็นพวง เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่เดาว่าแปดพวงหรือเก้าพวงนี่แหละ นั่นก็คือองุ่นนั่นเองแต่ไม่ใช่องุ่นธรรมดาองุ่นไซมัสแคท องุ่นไซมัสแคทซึ่ง ครั้งที่แล้วที่เราโพสต์ไปนานแสนนาน วันนี้ โชคดีนั่นนั่นนั่นเห็นถุงสีขาวๆไหม เห็นถุงสีขาวๆไหมนู่น นั่น ถุงสีขาวๆไหม นั่นมันคือ อะไรหรอ มันคือ องุ่นไซมัสแคทซึ่งครั้งที่แล้วมันไม่ได้ออกลูก แต่ เห็นไหมที่เมื่อกี้ตากล้องของเราถ่ายไป มีสองพวงแต่มันไม่ได้มีสองพวงเท่าไหร่มันมี ลูกแต่มันไม่ได้ออกลูกนี้นะ ลูกนก นี่ลูกนก แต่ตอนนี้นกหาย นกอยู่เหรอ
บินไปแล้ว
อ๋อ นกบินไปแล้ว ซึ่ง ตอนแรกมีสองตัวแต่ตอนนี้มันหายไปหนึ่งตัวก็ไม่รู้ทำไมนะแต่ว่า เรื่องของเราคือ องุ่นนั่นเอง นี่ องุ่นของเราซึ่งเราต้องเอามาคลุมแบบไว้แบบนี้นะ นี่เป็นแบบนี้แล้วก็ เราพยายามทำให้มันเกี่ยวต้นนี้
อืม
ให้มันแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ เพราะมันจากมาจากต้นนี้ไง ซึ่ง เราเนี่ยก็มีอยู่ต้นหนึ่งที่ไม่ใช่สายพันธุ์ไซมัสแคทเพราะมันลูกยาวมากอยู่ตรงไหนไม่รู้ ไปดูกัน
ไหน
อันนี้ตากล้องถ่ายนะเราก็ไม่รู้ ว่ามันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นเหรอ ไหนอะอุ้ยยาวจริงด้วย โหยาวมากเลยอะทุกคน แล้วก็มีสามลูกด้วยอะ อันอันนั้นมีกี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดลูก หุยไม่ไม่รู้ว่ามีกี่ลูกแต่นี่มีแค่สามลูกเองอะ ทำไมมันมีแค่สามลูกอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วทุกคนจะสังเกตนะว่าทำไมใบมันหายไป เพราะว่าก่อนหน้านี้ นานแสนนานเพี้ยลง เลยเราก็ฉีดแล้วก็เด็ดใบ จนเกือบหมด แต่ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นใหม่แล้ว แล้วก็มีจะงอยตรงนี้มาด้วย จะงอยตรงนี้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะ พาไปดูซึ่งเราทำเติมใหม่นะจ๊ะ นี่ตอนแรกยังไม่มีไอตัวนี้ใช่ไหมสองตัวนี้ ก็มีแล้ว ซึ่งอันนี้ นี่เป็นไง เป็นต้นไม้ญี่ปุ่นหรือในเกม Sakura Simulator ที่เราจะโพสต์ อีกไม่กี่นาที ซึ่งรากมันเริ่มยาวแล้ว ยาวมาถึงตรงนู้นเลย ที่จริงรากมันใหญ่นะ ถ้าเราดึงต้นนี้น่ะ ตายเพราะว่า มันยาวมาก ยาวแบบจิ๊กๆๆเลย ซึ่งเราไม่สามารถเหยียบตรงนี้ได้แล้ว ถ้าเราเหยียบตรงนี้เราต้องขายาวมาก
อ้าวแล้วกางเกงเป็นไร
กางเกงตอนนี้กางเกง แห้งแล้ว ตอนแรกมันเปียก แล้วมันมันจับนะ โอเค แล้วสีที่เราใช้ระบายคือสีนี้ สีนี้ก็มีจักรยานมีอะไรต่างๆ โอเคไม่เกี่ยว โอเค แล้วก็ องุ่นของเราเนี่ยก็เหมือนเดิม แต่ก็มีออกลูกบ้าง แต่ต้นนี้เนี่ยหาย ต้นนี้หายแต่ทุกคนก็จะ สงสัยนะว่าทำไมมันหายไป โอเค เวลาหมดที่ เวลาหมดลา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 หมดลาลา เวลาหมดแล้วครับทุกคน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย